วันนี้นะคะเราพามากินอาหารเกาหลีอยู่ที่เชียงใหม่นะคะวันนี้นะคะเราพามากินอาหารเกาหลี ที่ร้านรวมมิตร1ช้างคลานค่ะไปเข้าไปในร้านกันนะคะนี่บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีแบบแนวแบบจีนๆเกาหลีเกาหลีนะคะเราสั่งอาหารเสร็จไม่รอช้าค่ะ เราจะไม่นั่งนิ่งนะคะ เราจะเข้าบุกในครัว ไปดูเชฟเขาผัดเนื้อนะคะ เนื้อผัดซอสโคชูจังโอ้โหน่าทานมากและกลิ่นหอมสุดๆนี่มีจัดจานโรยงา เข้มข้นมากตัวซอสคือดื่มสุดๆ ต่อกันด้วยไข่ม้วนเกาหลีนะคะ นี่ไข่ม้วนหลายรอบมากแล้วแบบแน่นมากแกดูเขาหั่นออกมาสิจ้าแล้วมันแน่นๆไม่มีรูโหว่เลยเลิศปังมาก ยังจัดจานแบบน่ารักอีกแกมาตกแต่งด้วยงาขาวสักหน่อยจ้ะก่อนจะเสิร์ฟข้าวยำเกาหลีนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า บิบิมบับนั่นเอง นี่เป็นไงไข่ดงไข่ดาวน่าทานสุดๆร้านน้ำมันงาอีกโรยงาอีกเลิศไปโอเคนะอย่าลืมแวะไปนะจ๊ะถ้าแวะไปเชียงใหม่ช้างคลานแนะนำนะจ๊ะทุกคนร้านนี้เลยรวมมิตรหนึ่งจ้า